สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาดูแปลงนาข้าวครับแน่นอนครับตอนนี้นะครับแปลงนาข้าวที่กำลังอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตน่าสนใจเลยทีเดียวครับมีการเริ่มต้นและดูแลอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรท่านนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <coughs> ผมบุญธรรมไหมทอง
อ่า
อยู่ตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยว นครสวรรค์นี่ครับ
อ่าแปลงนาข้าวทั้งหมดกี่ไร่ครับแปลงนี้
ก็ประมาณสามสิบไร่นะครับ
สามสิบไร่นะครับข้าวพันธุ์อะไรครับรอบนี้
ครับ ห้าเจ็ดครับ
กขห้าเจ็ด
ครับ
อ่าปีนี้เริ่มต้นอะไรยังไงครับ
ตอนขั้นตอนก็หมักปีนี้ได้หมักได้บาวครับ
อ๋อหมักได้มาหมักไปกี่วัน
เจ็ดวันครับ
นี่นะที่ถืออยู่เนี่ยนะ
ครับ
อ่าหมักไปเจ็ดวันสามสิบไร่ใช้ไปกี่ขวดเนี่ย
ครับ สี่ขวดครับ
อ๋อใช้ไปสี่ขวดก็ตกเอ่อขวดหนึ่งก็เกือบเกือบสิบไร่เนาะ
ครับ ครับครับคือจะให้เข้มข้นเพราะตอนนั้นข้าวเด็ดเยอะ
นะ อืมข้าวดีดข้าวเด้งเยอะ
ครับเป็นละมานเป็น
อืม
เป็นเม็ดหญ้าก็เยอะ
อ่าปัญหาวัชพืชเยอะข้าวดีดข้าวเด้งเยอะอ้าวหลังจากที่เราหมักฟางหมักตอซังไปละย่ำอะไรเรียบร้อยแล้วเราเป็นยังไงบ้างดินฟาง
ครับ ครับ ก็ดินดีครับฟางก็ยุ่ยง่าย
อืม
เราไม่ได้จุดฟางเลยนะครับ
อืมไม่ได้เผาฟางด้วย
ไม่ได้เผาฟางครับ
อ๋อดินยุ่ยดีเลยใช่ไหม
ครับฟางยุ่ยง่าย
อ่า อ่า
ไม่ไม่ติด ไม่ติดเป็นก้อนนะฮะ
อืมนะครับ
ย่ำง่าย
ชอบเลยเนาะเกษตรกรแบบนี้
ครับ
อ้าวหลังจากนั้นการบำรุงการดูแลต้นข้าวของเราทำอะไรต่อฉีดพ่นอะไรยังไงไหม
ก็มา <coughs> พอเข้าได้ยุฉีดยาคุมได้ผมก็มาฉีดยาไอโฟทีครับไอโฟที
อ่า
โฟทีบวกกับไอยาคุมอะ
อ๋อตอนฉีดยาคุมหญ้ารอบแรกก็เอาโฟทีบวกเข้าไป
ครับ ครับแต่
อ่า
ต้องเข้าอายุน้อยๆหน่อยครับ
อ่าแล้วแล้วปีนี้เนี่ยเขาเจอกระทบหนาวกันเราเจอบ้างไหม
ตอนก่อนนั้นก็เจอฮะเจอหนาวเหลืองอาการเหลือง
อ๋อมีอาการเหลืองเลยเหรอ
ครับ
นะเหลืองช่วงเดือนเอ่อช่วงอายุข้าวกี่วัน
เข้าก็ประมาณได้เดือนเดือนกว่าๆนะฮะ
อืมเหลืองเลยใช่ไหม
เหลืองใจคอไม่ดีกะเอาไม่ไหวแล้ว
อ่าแล้วเราแก้ยังไงบ้าง
<laughs> ก็ผมก็ไม่รู้ทำไงก็ต้องฉีดโฟทีแล้วก็ซื้อปุ๋ยมาหว่าน
อ่า
แต่ก็เอาเคมีมาหว่านก็ไม่ดีขึ้น ก็คือแกไม่ไม่ไม่กินปุ๋ย
อ่า อ่า
ผมก็ให้ฉีดโฟทีแล้วก็ เอา
ขวดดำ
ขวดดำเบาไอ้แบ็ค
ขวดเนี้ยนะแบ็คแบ็คขวดเนี้ยนะ
แบ็คมามาผสมฉีดไปอีก
อ่า ทำไมเราถึงใช้แบ็คมันมีโรคพืชด้วยเหรอตอนนั้น
มันมีใบเหลืองครับแล้วก็เป็นเป็นใบแห้ง
อ๋ออาการใบไหม้อะนะ
ครับใบเขาเรียกใบไหม้
ครับอ่า แล้วฉีดไปแล้วเป็นไง
ฉีดไปแล้ว ก็ดีขึ้นก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมา
อืม
ก็ก็ก็ยังเขียวเหมือนเก่าเลยครับ
อ๋อก็ถือว่าพึงพอใจไหม
พอใจมากครับ
อืมเอ่อคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ไปทั้งหมดเนี่ยถูกหรือแพงครับ
มันไม่แพงครับถ้าถ้าคิดนั่นมันมันมันคุ้มครับคุ้มเกินคุ้ม
อืม อืมนะครับกับผลลัพธ์ที่ได้เนาะ
ครับครับ
อ่าอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช่ครับกำลังจะแนะนำเพื่อนๆข้างๆเคียงครับ
อ่าเพราะของเรามันได้ผล
ครับ
นะครับผ่านวิกฤตหนาวแล้วก็โรคพืชมาด้วยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับก็เอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับ นะครับกับผลผลิตของเรานะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ มันทองลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ